สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ กลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ที่มีหัวข้อชื่อว่า รักทางไกล ยังรู้สึกเหมือนเดิมไหม คิดถึงกันบ้างหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาลองฟังกันดูนะว่าไพ่ของบีนะคะ จะบอกอะไรกับเราได้บ้างนะ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะคะ บีก็อยากจะบอกว่าเป็นการดูโดยรวมนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะ พลังงานดีๆกลับไปนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ และที่สำคัญนะคะบีก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่คุณมีกลับมาให้บีนะ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์การกด Subscribe นะคะ คอมเมนต์ข้อความต่างๆนะคะ หรือแม้แต่การชมโฆษณานะคะบีก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กันแบบนี้นะคะ ในทุกๆวันนะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะทุกคน คอมเมนต์ได้นะ มีอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ อยากให้ทำหัวข้ออะไรอ่ะก็พิมพ์มานะ เพราะบางทีบีก็ไม่รู้ว่าจะทำหัวข้ออะไรให้กับพวกคุณได้ฟังนะ มันก็จะวนๆกันอยู่แบบนี้นะคะ ถ้าอยากฟังหัวข้ออะไรเป็นพิเศษอ่ะก็พิมพ์เอาไว้เลยนะ มาเช็คพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ พลังงานของคุณ The Lover ไม่ใช่แค่รักทางไกลธรรมดาแล้วล่ะเนี่ย ออกจากกันมาแล้วด้วยนะคะ ออกจากกันมาเพราะมีปัญหารักซ้อนใช่ไหม ราชาถือไม้นะคะ เพราะพลังงานของคุณน่ะมันชัดเจนมากเลยค่ะว่ามันไม่ใช่แค่เป็นรักทางไกลธรรมดาน่ะ นะคะ ไม่ใช่เป็นรักทางไกลธรรมดา แต่มันเป็นรักทางไกลที่แบบออกจากความสัมพันธ์กันมาแล้วอะแล้วปัญหาแบบที่ออกมานะ เรื่องแรกเลยนะคะ กรณีที่1เนี่ยนะ ความสัมพันธ์ซ้อน เพราะไพ่ The Lover ของชุดเนี้ย เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย มีคน3คนในภาพถึงแม้ว่าจะเป็นไพ่ The Lover ก็ตามน่ะ แต่บีมองว่ามันเป็นรักซ้อนเข้ามานะ เพราะไพ่สำหรับนี้น่ะ มันเป็นคน3คนนะคะ แล้วก็ออกมาแบบคุณไม่ได้อยากจะออกมาจากเขา หรือเขาไม่อยากจะออกไปจากคุณ มันยังมีความรู้สึกดีๆ ที่อยู่ในใจอะค่ะ ที่มีให้กันนะ มันยังมีอยู่ แต่มันก็เหมือนกับว่าออกมาจากกันน่ะ มันน่าจะดีที่สุด เพราะเหมือนกับว่าอยู่ไปมันก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ อยู่ไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ก็เลยได้ตัดสินใจนะคะถึงแม้ว่าในวันนั้นจะเป็นการตัดสินใจด้วยความใจร้อนก็ตาม เพราะมันมีราชาถือไม้น่ะขึ้นมาในพลังงานของคุณในวันนั้นที่ตัดสินใจออกมาน่ะ คุณเองอาจจะไม่ได้คิดให้รอบคอบหรอกแต่เสียใจเราไม่อยากอยู่เหนื่อยแล้ว อยากจะออกมาเป็นอิสระ ในตอนนั้นนะมีความคิดแบบนั้นก็เลยตัดสินใจด้วยความใจร้อนออกมานะคะ เรามาดูพลังงานของเขานะคะ ฝั่งเขานะห้าไม้ จูวิวกลับหัวนะ เด็กถือเหรียญ เขาเองน่ะก็เป็นคนเลือกที่จะปล่อยความสัมพันธ์กับคุณเหมือนกันก็เลือกที่จะไม่รั้งคุณเหมือนกันในวันนั้นนะคะ เพราะมันมีความขัดแย้งเกิดขึ้น ก็มาจากปัญหาที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณแล้วก็เขานั่นแหละแล้วมันก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันการมีปากเสียงกันในวันนั้นแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะ แก้ไขอะไรได้แล้วคุณเองก็ตัดสินใจออกมาเขาเองก็เลือกที่จะปล่อยไม่ตามเหมือนกัน แล้วที่สำคัญน่ะโชคชะตาก็ขึ้นมาด้วยนะคะว่าในวันนั้นมันก็เป็นวันที่คุณทั้งสองคนน่ะ จำเป็นที่ต้องห่างกัน นะคะโชคชะตาบอกเลยว่ามันยังไม่ใช่วันของคุณและก็เขาจริงๆมันเลยเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นที่ทำให้คุณทั้งสองคนต้องห่างกันไปนะเพราะพลังงานของคุณแล้วก็เขาน่ะ ไปในทิศทางเดียวกันเลยค่ะคุณออกมาจากเขา เพราะมีปัญหารักซ้อนเข้ามาเขาเองมีปัญหากับคุณแล้วก็ใครคนหนึ่งเขาเองก็เลือกที่จะปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นเหมือนกันเลือกที่จะไม่รั้งเลือกที่จะไม่ยื้อพลังงานเหมือนกันเลยนะคะแล้วพลังงานคือเด่นมากเลยนะในเรื่องนี้นะคะ เรามาลองเข้า topic ของเรากันนะว่านะคะรักทางไกลนะยังรู้สึกเหมือนเดิมไหมยังคิดถึงกันบ้างหรือเปล่านะคะ ถึงแม้ว่าพลังงานหลักมันจะขึ้นมาแบบนั้นนะแต่มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ บางคนก็อาจจะแค่ไกลกันเฉยๆนะไม่ได้เลิกกันไม่ได้จบกันนะคะก็ไม่เป็นไรนะก็ยังฟังได้อยู่นะคะ เก้าไม้ ทำไมไพ่บล็อกขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเลยคะ มันไกลกันจริงๆนะ บล็อกกันด้วยอ่ะ แต่ว่ามีราชินีถือเหรียญขึ้นมามันก็บ่งบอกถึงความรู้สึกที่มีในใจนะคะ3ดาบนะเราเป็น3ดาบที่กลับหัวแล้วน่ะมันก็เหมือนกับว่า จริงๆอะนะตัวของเขาเองน่ะนะคะยังคิดถึงคุณอยู่ คุณเองยังเป็นหนึ่งในใจของเขาถึงแม้ว่าสถานการณ์ในตอนนี้ จะจบกันไปจะห่างกันไปจะบล็อกกันไปแล้วหรือจะอะไรก็ตามนะคะแต่เขายังคิดถึงคุณอยู่ความรู้สึกในใจเขามันยังมีเหมือนเดิม และเขาเองก็ไม่ได้อยากทำให้คุณเสียใจนะคะแต่สถานการณ์ในวันนั้นนะคะ7ถ้วยก็ขึ้นมาตรงนี้นะคะก็ยังย้ำนะว่ามันมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามานะคะมันทำให้เกิดอาการเสียอกเสียใจกันเกิดขึ้น แต่เขาอยากจะบอกกับคุณว่า เขาเองนะยังมีความมั่นคงในใจให้กับคุณนะคะถึงแม้ในวันนั้นมันจะเกิดสถานการณ์แบบนั้นก็ตามแต่เขาไม่เคยลืมความรู้สึกที่เขามีให้คุณแล้วเขาก็ไม่เคยลืมที่เขาทำให้คุณเสียใจด้วยนะคะ10ถ้วย แต่มันไม่มีความสุขแล้วเนาะในความสัมพันธ์เนี้ย ดูเหมือนมันยากไปหมดเลยอะ พอเขาดึงคนอื่นเข้ามาน่ะ พอไพ่วันเนี้ยคือชัดเจนมากเลยนะคะพลังงานขึ้นมาแบบ รักซ้อนขึ้นมาแบบชัดเจนตั้งแต่แรกเลยอะทุกวันที่ผ่านมายังไม่ชัดเจนขนาดนี้เลยนะแต่ในวันนี้คือชัดเจนมากๆนะคะ The Hermit เป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากจริงๆนะคะ The Hermit ก็กลับหัวด้วย ความจริงมันถูกเปิดเผยไปแล้วคุณเองก็เสียความรู้สึกมากๆและเขาเองก็เหมือนกับว่าเลือกที่จะหนีปัญหาเลือกที่จะไม่แก้ปัญหาด้วยเลือกที่จะปล่อยให้ปัญหามันคลาคาซังอยู่แบบนี้คุณเดินออกมาจากเขาเขาเองก็ปล่อยให้คุณออกมาจากเขาโดยที่เขาไม่รั้งคุณเอาไว้เหมือนกันนะคะ แต่เมื่อความจริงมันถูกเปิดเผยอะความรู้สึกที่มีในใจอะค่ะความรู้สึกเขานะบีบอกเลยว่าจริงๆนะเขายังมีความรู้สึกคิดถึงเขายังมีความรู้สึกมั่นคง แต่ มันมีบางสิ่งบางอย่างทำให้เขามีความรู้สึกว่า เขาไม่รู้ว่าเขาต้องทำยังไง เขายังมองหาโอกาสอยู่นะแม้ความสัมพันธ์นี้มันจะพักกันไปแล้วก็ตามนะคะ เขาก็ยังอยากที่จะหาโอกาสให้กับความสัมพันธ์นี้ ถึงแม้ว่ามันจะมีความเศร้านะคะถึงแม้ว่ามันจะมีความโดดเดี่ยวถึงแม้ว่าจะมีความรู้สึกว่า มันทำอะไรไม่ได้แล้วก็ตาม แต่จากพลังงานที่ขึ้นมาน่ะบอกได้ชัดเจนเลยนะว่าเขาค่อนข้างเครียดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเขาไม่สามารถที่จะจัดการสถานการณ์นี้ได้นะคะ เขายังมั่นคงให้กับคุณจริงๆนะเพราะตอนแรกน่ะมีราชินีถือเหรียญขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะแล้วเนี่ยสี่ไม้มันก็บ่งบอกว่าเขายังมีความมั่นคงให้กับคุณอยู่ถึงแม้ว่าในตอนนี้มันจะห่างไกลกันออกไปถึงแม้ว่าในตอนนี้จะเป็นสถานการณ์ที่คุณทั้งสองคนไม่ได้คุยกันเป็นสถานการณ์ที่จบกันไปแล้วหรือว่ายังไงก็ตามนะคะแต่เขายังมีความมั่นคงในใจให้กับคุณยังมีความคิดถึงยังมีความรู้สึกว่า คุณก็ยังคือคนคนนั้นอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าในตอนนี้ความสุขที่คุณเคยมีร่วมกันน่ะมันจะไม่มีแล้วก็ตามนะคะ ราชินีถือดาบนะ เขายังชัดเจนในใจนะคะ เขายังมีความชัดเจนในใจ ว่า คุณก็ยังคือคนคนนั้นแต่เขาเองยังไม่พร้อมที่จะคุย เพราะว่าไพ่ราชินีถือดาบขึ้นมาแล้วมาต่อด้วยเด็กถือดาบเนี่ย มันเป็นอารมณ์ที่ประมาณว่าจริงๆน่ะมันชัดเจนในใจแล้วนะคะว่ายังไงคุณก็คือคนคนนั้นจริงๆแต่เขายังไม่พร้อมที่จะคุย มันก็เลยจำเป็นต้องเป็นสถานการณ์ที่ต้องปล่อยกันไปก่อนในช่วงระยะเวลานี้นะคะ มันก็ค่อนข้างละเลยความรู้สึกกันจริงๆเนาะ ไม่แก้ไขอะไรเลยปล่อยให้มันเลยตามเลยปล่อยให้สถานการณ์มันแย่ก็แย่เหมือนเดิม The Sun นะคะเขาก็ยังมีความรู้สึกว่าเขาก็ยังอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันได้กลับมามีความสุขอีกครั้งนึงนะเขายังอยากให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยกลับมาเป็นความสดใสความอบอุ่นในใจซึ่งกันและกันยังอยากให้เป็นกันและกันอยู่นะคะ สี่ดาบแต่เขาในตอนนี้ทำได้แค่เพียงลอยตัวอยู่เหนือปัญหาเท่านั้นทำได้แค่เพียงนิ่งทำได้แค่เพียงเงียบทำได้แค่การอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็รอให้ปัญหาน่ะมันหายไป รอให้เวลาทำให้ทุกอย่างมันเบาบางลงนะคะสิ่งที่เขาทำน่ะเขาทำได้แค่นี้เลยนะ ว้าว8ไม้ค่ะเซอร์ไพรส์มากนะคะคุณอาจจะรับการติดต่อสื่อสารจากเขาเร็วๆนี้ก็ได้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้จบกัน แค่เป็นรักทางไกลจริงๆนะคะแบบอยู่ห่างกันจริงๆอ่ะคุณมีโอกาสที่จะรับการติดต่อสื่อสารจากเขาเร็วๆนี้นะคะแต่ถ้าใครที่จบกันไปแล้วถ้าจบกันไปนานแล้วก็อาจที่จะได้รับการติดต่อสื่อสารจากเขาเร็วๆนี้ก็ได้ แต่ถ้าหากว่าเพิ่งจะจบไปน่ะบีมองว่ายัง เพราะพลังงานส่วนใหญ่อะค่ะมันยังเป็นการนิ่งมันยังเป็น ความรู้สึกว่ายังไม่กล้ามันยังเป็นความรู้สึกที่กลัว กลัวที่ต้องเผชิญหน้ากับความเป็นจริงนะถ้าหากว่าสถานการณ์ของคุณเพิ่งจะเริ่มเกิดขึ้น บีมองว่าอาจจะยังนะคะที่คุณจะรับการติดต่อสื่อสารจากเขาแต่ถ้าเรื่องของคุณเกิดขึ้นนานแล้วคุณมีโอกาสมีเกณฑ์ที่เขาจะติดต่อมาหาคุณ เร็วๆนี้นะคะ The Empress บางคนน่ะ เสียใจหนักมากนะในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ เสียใจจนแบบกลัวความรักไปเลย เพราะว่าทำให้เขาไปเยอะ มอบความรู้สึกให้เขาไปเยอะ แต่เขาแบบ ทำลายความรู้สึก โดยการดึงให้อีกคนนึงเข้ามา มันเลยทำให้คุณก็ขาดความมั่นใจในตัวของตัวเอง แล้วไม่อยากที่จะเปิดใจรับใครเข้ามาอีก นะคะ 6เหรียญนะ ยังไงเขาก็ยังอยากที่จะกลับมาหาคุณนะคะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นน่ะคุณจบกันไปมันจะไม่ได้เคลียร์ใจกันก็ตามนะคะ ถึงแม้มันจะไม่ได้เคลียร์ใจกันนะ เขากำลังตัดสินใจอยู่นะคะ เขากำลังตัดสินใจอยู่นะ ว่าจะติดต่อมาหาคุณเมื่อไหร่นะคะ แต่บีมองว่าในตอนนี้เขาวางแผนเอาไว้แล้วแหละนะคะ ว่าเขาจะติดต่อมาพูดคุยกับคุณ จริงๆค่ะ เขาจะติดต่อมาพูดคุยกับคุณ เพราะว่าราชาถือดาบขึ้นมาตรงนี้นะคะ ต่อจาก2ดาบน่ะ มันก็เป็นสถานการณ์ที่ว่าในตอนนี้น่ะยังไงอ่ะเขาเองนะคะ ก็มีความคิดว่าต้องการที่จะคุยกับคุณให้มันชัดเจน ต้องการที่จะตัดสินใจร่วมกันอีกครั้งหนึ่งให้มันชัดเจน ว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันควรจะเป็นไปในทิศทางไหน ความสัมพันธ์นี้ระหว่างเราเนี่ยมันยังไปกันได้ไหม หรือความสัมพันธ์นี้ระหว่างเราเนี่ยมันจะต้องจบกันแบบนี้จริงๆนะคะ มันจะได้มีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นน่ะจะจบกันไปแล้ว จะยอมแพ้จากกันไปแล้วก็ตามนะคะ แต่เขาไม่เคยลืมคุณนะคะ ไม่เคยลืมคุณเลยจริงๆค่ะ ไม่ว่าสถานการณ์ตอนนี้จะเป็นยังไงนะคะ เวลาจะผ่านไปนานสักแค่ไหนก็ตาม แต่เขายังไม่ลืมนะ เพราะถ้าหากว่าเป็นคุณน่ะที่ยอมแพ้ออกมาจากความสัมพันธ์เนี้ย บีบอกได้เลยนะว่าจริงๆแล้วน่ะ การที่เขาไม่ยื้อคุณในวันนั้นน่ะ เพราะเขาก็ไม่รู้ว่าจะต้องใช้คำพูดแบบไหนกับคุณ ที่จะทำให้คุณน่ะยังอยู่ในความสัมพันธ์กับเขา เขาก็เลยปล่อยคุณไปในวันนั้น แต่ถ้าในวันนี้เขาจะติดต่อมาหาคุณ เขาจะทักมาหาคุณ มันก็เป็นเพราะว่าเขามีความมั่นใจในตัวของเขาเองแล้ว ว่าเขาจะพูดอย่างไรนะคะ กับคุณ ที่จะให้คุณได้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์กับเขาอีกครั้งหนึ่ง เพราะเขายังมีความมั่นคงในใจให้กับคุณอยู่นะคะ รักทางไกลในครั้งนี้นะความรู้สึกยังเหมือนเดิมนะ ยังมีความคิดถึงนะคะ ยังมีความมั่นคงอยู่นะคะ แต่มันก็มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ทำให้ความสัมพันธ์มันแปรเปลี่ยนไปเนาะ อัศวินถือถ้วย เขาจะกลับมามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณจริงๆค่ะ เพราะเขาอยากจะมั่นคง และเขาก็เสียใจนะ ที่เขาทำให้เสียใจในวันนั้นนะคะ แล้วเขาก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด เพราะไพ่8เหรียญขึ้นมาแล้วนะ จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ แล้วเขาก็เจ็บปวดมากๆนะคะ ทั้ง5ถ้วย ทั้ง10ดาบขึ้นมาเลยอะ เขาเจ็บปวดมากกับการกระทำของเขาที่เขาทำให้คุณเสียใจนะคะ คือในวันนั้นน่ะคุณเสียใจอย่างไร ในวันนี้เขาก็เสียใจแบบนั้นนะคะ ความเสียใจน่ะไม่แพ้กันกับคุณเลย แล้วออกที่จะเสียใจมากๆเห็นไหมคะ 10 ดาบ แล้วก็เป็น 10 ดาบที่มันกลับหัวด้วยอ่ะ มันบ่งบอกชัดเจนเลยว่า ความเจ็บมันฝังลงลึกในใจ แล้วมันไม่สามารถที่จะ หายไปได้ มันก็ยังเป็นบาดแผลในใจอยู่แบบนั้น จนกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลี่คลาย จนกว่าเขา จะกลับมาหาคุณ แล้วทำให้สถานการณ์มันดีขึ้น ใจของเขามันถึงจะดีขึ้นด้วยนะคะ มันเหมือนมันเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องกันเนาะ คุณเองน่ะเสียใจ แล้วก็รู้สึกว่าผิดหวังในตัวเขา พอเขาคิดได้คือเขาเสียใจหนักมาก หนักกว่าคุณอีกอะค่ะ อ่ะ อีก5ใบสุดท้ายนะคะ 1เหรียญ ยังไงเขาก็จะกลับมานะ ขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะคุณน่ะคือคนที่เขาแบบ ยอมคุณเพียงแค่คนเดียวนะ เพราะไพ่สตริงขึ้นมาแบบนี้นะคะ เขามองว่าคุณคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขา และเขาก็มองว่าคุณน่ะเก่งมากเลยนะ ที่ผ่านช่วงเวลาเลวร้ายตรงนั้นไปได้ ผ่านช่วงเวลาที่เขาทำให้คุณเสียใจ ผ่านช่วงเวลาที่เจ็บปวดอย่างแสนสาหัส เขามองว่าคุณน่ะเก่งมากเลย เพราะในตอนนี้เขากำลังจมอยู่กับความเจ็บปวดเหมือนกันนะคะ The Chariot บางคนอาจจะเดินทางมาหาคุณด้วยนะ ต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ แตกต่างกันในทุกๆด้านก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติ ศาสนา ภาษา วัฒนธรรม อายุนะคะ แตกต่างกันได้หมดเลยนะ มีเกณฑ์การเดินทางมาพบมาเจอกันนะคะ อีก2ใบนะ 5เหรียญนะคะ เขาอยากจะบอกกับคุณว่าถึงแม้ว่าสถานการณ์ระหว่างเราน่ะ มันจะปกคลุมไปด้วยความเหน็บหนาว ปกคลุมไปด้วยความเศร้าความเสียใจ แต่เขาอยากจะบอกกับคุณว่าเขาจะไม่ปล่อยมือจากคุณนะคะ ถึงแม้สถานการณ์มันจะไม่ค่อยดีนะปิดจบใบสุดท้ายนะคะ เจอไฮโดรแฟนค่ะ อุ๊ยไพ่ปิดจบดีมากเลยนะคะ มันบ่งบอกว่าทุกอย่างในความสัมพันธ์นี้มันจะกลับมาถูกต้อง แล้วจะถูกต้องตาม ประเพณีศีลธรรมทุกอย่างนะคะ มันจะถูกต้องทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าก่อนหน้านั้นน่ะ เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันพังทลายลงไป แต่ว่าการกลับมาในครั้งนี้ของเขา ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นกว่าเดิมมาก ถ้าก่อนนั้นน่ะ เขาไม่จริงจังไม่จริงใจกับคุณ กลับมาในครั้งนี้เขาจะจริงจังแล้วก็จริงใจมากกว่าคุณ กับคุณมากกว่าเดิมนะคะ เพราะจากที่บีเห็นตรงนี้นะคะที่ดูรวมๆแล้วนะสถานการณ์ ของรักทางไกลในครั้งนี้ นะคะความรู้สึกของเขามันยังเหมือนเดิมยังคิดถึงคุณเหมือนเดิมถึงแม้ว่าบางคนนะมันจะไม่ใช่แค่รักทางไกลอย่างเดียวนะแต่มันจบกันไปแล้วอะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์อะไรก็ตาม บีบอกได้เลยว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ ความชัดเจนจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ความถูกต้องจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ แล้วไม่ใช่แค่ความถูกต้องอย่างเดียวนะ มันจะถูกต้องตามหลักศีลธรรมด้วยนะคะอันนี้คือสำคัญมากเลยนะจากหน้าไพ่ในวันนี้นะคะพอปิดจบด้วยไพ่พระเนี่ย มันเป็นอะไรที่มันบ่งบอกว่าทุกอย่างมันจะมีการเริ่มต้นแล้วมันจะเป็นการเริ่มต้นที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมากๆนะคะ มันจะไม่เป็นเหมือนเดิมแล้วมันจะไม่มีอะไรคลุมเครือมันจะไม่มีรักซ้อนเข้ามามันจะไม่มีอะไรต้องให้ทำให้เกิดอาการเจ็บปวดใจกันอีกเพราะมันเหมือนกับว่าที่ผ่านมา มันก็เป็นบทเรียนมันก็เป็นประสบการณ์ผ่านมาแล้วเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตมันจะดีขึ้นมากๆนะคะ เรามาดูซิว่ามีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะส่วนราศีนะคะราศี พฤษภ ราศีกรกฎนะคะราศีสิงห์ ราศีเมถุนนะคะ ราศีกัน ราศีเมษ ราศีธนูค่ะ แล้วก็ราศีมังกร ราศีพิจิกโอเคครบแล้วนะคะ ครบแล้วนะธาตุมาครบทั้ง4ธาตุนะคะแต่ถ้าราศีน่ะก็มีเท่าที่บีได้บอกไปแล้วนะโอเคค่ะนี่ก็คือแรนดอมของเราในวันนี้นะคะแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายจ้า